แล้วเนี่ยกูเจอพวกมึงแล้ว
ในที่สุด
โอ้ย
ไอ้ควาย
อะไรอะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยสองตัวไอ้คุยเฮ้ย
เหี้ย โง่
เอ้ยติดติดติด
เฮ้ยยิงทะลุได้ไอ้บอสลูกโป
เหี้ย
หมอจ๋า
เหี้ย
มึงเลิกเรียกกูสักทีดิเหี้ยพอมึงเรียกกูกลับกูหันหลังไปเช็คก่อนเลยเหี้ย
กูหลอนไม่ใช่
อ๋อโดนโดน ก็เนี่ยพวกมึงเจอกันก็ยิงกันนะไม่แบบเจอกันแล้วก็คุยกันเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ยพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
เออนะ
กูอยากรู้เหมือนกันไอ้เหี้ย
กูเป็นหนึ่งเดียวกับกระบองเพชร
กูเดินวนรอบ
เฮ้ยเป็นหนึ่งเดียวกับกระบองเพชร
หาเหี้ยกูหลุดเลยหลุดเกมเลย
โอ้ย
เกมเลย
ตรงที่มีกระบองเพชร
อ้วก
สันติวิธีไม่ได้เลย
กูออกตามตูดกูยาตามไปติดมึงบ้าเปล่าไอ้ชาย
กูเลยชอบเรียกมึงไงมอว่ากูอยู่หลังมึงตลอดเวลา
เหี้ย
โอ้ยแม่งเอ้ย
เหี้ยมึงแข่งอยู่ในเงามือจริง
กูบอกแล้ว ทุกที่มีกูมอสทุกที่มีกู
ครับเดี๋ยวกูกดตัวคิวรอแล้วกูไม่สนแล้ว
อย่ามีเป้าเหลือเกิน
มอสจ๋า
โอ้ย
โอ้ย
นี่ไม่ใช่มอสนี่หวะ
นี่กูมอสอยู่ข้างหน้ากูไอ้เหี้ยกูกำลังยิงไอ้มอสอยู่จริงว่ะพ่อ
กูเรียกไก่ให้มึงหันกลับมาแม่งเอ้ยมอส
ยิงไม่โดนเลยเหี้ยมือปืน เฮ้ย
มือ
มือปืนโลประจันนี้อ่ะ
ปืนเอ้ยยิงไม่โดน ไอ้
ต้องเข้าไปชิด
หาพ่อมึงอะ
ต้องเข้าไปชิด
ไอ้
เฮ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแบ็คคีไอ้สัส
ไอ้เกิดเหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม็กคี ต้องเข้าไปชิด ต้องเข้าไปชิด ต้องเข้าไปชิด
ไอ้เหี้ยเดินหมุนหาพ่อมึงไอ้เหี้ยมามึงเข้ามาไอ้เหี้ยไอ้กระสุนหมด ไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย
ต้องเข้าไปชิด เจอแม็กคี
มึงไม่กดคิวแล้วกดหนึ่งไม่เปลี่ยนให้กูไอ้เหี้ย
เหี้ยเล่นกูแบบแตกเลย
มอสจ๋า
ตายแล้ว ใครอยู่หน้าวะ
โอ้ย
ยิงเข้าสะโพกมันท้ายมึงอย่างเดียวเลยไม่เล็งหัวเลย ใครไม่โว้ย้
โอ ย กินไปสี่นัดถ้วนมอส
ไอ้พวกมึงอะไร
เกิดตรงนี้นี่เอง
อุ้ยหืม
โอ้ย
อืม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 
โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยโดนตัวหลัง โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มันมีระบบ
โดน
ว้า
เฮ้ย
เฮ้ยมึงใครเนี่ยสัตว์
ใครมันยิงหลังวะ
ไอ้เหี้ยจะโกกหน้าไปเลยไอ้อาพีอยู่เลย
มึงทำอะไรอ่ะ มึงกูหาใครไม่เจอสักที
เอ้ย
กระสุนหมด ไปแล้วไปแล้ว
ตำรวจ
ไอ้สาวจะโดนเรียกอยู่ไหนวะไอ้มอส
กล้อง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 
เฮ้ยกลัวกลัวกลัว เฮ้ยกลัว
คนลุกคนลุกจิตวิทยาโยฮันนี่
หา เพิ่งหาใครไม่เจอมันเดินลอกแมปเลย
กลัวมากับสายลม กลัวมากับสายลม
เสียตัวพวกมึงเลยเนี่ย
มึงก็ลองยิง NPC ดิเผื่อเป็นพวกกูสักคนหนึ่งนะ
อย่านะ
เฮ้ย
ไอ้ควยไอ้กล้องเลย
อะไร
มอส
อะไร
เรียกเฉยๆ
มึงเลิกเรียกกูสักทีนี้
กูก็เรียกเฉยๆอ่ะ
โอ้ยเอายิงกู ยิงกูลบลบ
เหี้ย
วิ่งวิ่งวิ่งปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยเข้าหัว
มอสมึงตามหาใช่ไหมเมื่อกี้ใครยิงก็ขุนอยู่นั่นแหละ
อ่า
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยมันไม่ตาย
เฮ้ย มีเบอร์
นี่ไงตายต่อไอ้สัส
เฮ้ย
กูรอมานานแล้ว กูแม่งโคตร skin Hitman อะหัวโล้นอะไอ้เหี้ยสะพุกไทยอะ Hitman อะไอ้เหี้ย
เฮ้ยรอบยิงกูจากตรงนั้นเหรอวะ ต่อยกูไม่เลงเลย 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 ว่ากูเลงดีกว่าวะ
มีเปลี่ยนใจ
โอ้ยกระสุนหมดดิเฮ้ยมึงไม่กลัวทฤษฎีแล้ว
ไม่สนแล้วฮะเออผม
โอเคกูแม่นยำมาก
ขาเตียน
โอ้ยแม่งเฮ้ยใครดูมิสเตอร์บีท
เหี้ยอะไรมึง อ้าวเนี่ย
กระสุนหมด หมด
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยหูวิ่งเลย
โอ้ย
ไม่ยอม
เป็นกระบองเพชรยิงไม่ได้หรอก
นี่แน่มอส
ตายแล้วไอ้เหี้ย
กูเองไอ้สัตว์
อ๋อ
กูเอง
ยิงกูไปแล้วจะยิงกูซ้ำอีกเหรอ
มอสอยู่ไหนมอส
กูอยากถาม
เหี้ย
โอ้
มึง
อะไร
Hitman อุตส่าห์ทำงานไม่พลาดมาตั้งหลายครั้งมันยิงกล้องไม่ตายวะ
แค่เซ็กซอกแซก
มอสอยู่ไหน
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้กูเดินไปไหน ไอ้เหี้ยอะไรตอนนี้เนี่ย
กล้องอยู่ไหนกล้อง
โอ้ย
กูมาแก้แค้นไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
กูแค่มาแก้แค้นแล้วกูก็กลายเป็นกระบองเพชรต่อไประวังนะไอ้มอสกระบองเพชรจะกินคนใครดูในอาร์มเรื่องว่ารอบสังหารทำใช่ไหม
กูไว้กล้องใครแม่งโคตรดูเดือดเลยวะแม่งโคตร cowboy อะไอ้เหี้ย
มึงกล้าจะมาประชิดตัว Hitman เหรอ ยากเลย
ที่อะไรกูไม่รู้เลยกูอยู่ไหน
พวกมึงแม่งโคตรบ้าไอ้เหี้ย
มึง
เลิกเลิกคิดเลิกเดียวเลิกอะไรทุกอย่างยังหลง
ไม่
พวกมึงแม่งโคตรเส้นทางหมูกรอบอะ
ทาง
เส้นทางแคบหมูกูอะมึงหมูกรอบแล้วกูแคบหมูพอ
เฮ้ย
มันยิง
เอ้ยมันรู้ กูเป็นหุ่น มันรู้แล้วเป็นหุ่นรู้มุกกูรู้มุกกู
ก่อนมึงใช้กูใช้มาก่อนนี่เหี้ย
หลบซ้ายขวาปึ๊บปึ๊บซอกแซก
อ้าวกระสุนหมดมึง
ตีสตาร์ท
ดูกู ว้า
ต้องเลยเฮียกูเลินมาแล้วไปหาหุ่นจุดอื่นต่อ <laughs> ไปหาหุ่นจุดอื่นต่อ ไปละ
เอ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันวะพวกมึงอยู่สเตลเลยแหละ
ยืนสติลเดินหา
<laughs>
นิดหนึ่งกู ไอ้ควายปืนมันโผล่ไอ้โง่
เฮ้ย
ไอ้ควายเอ้
ดี
ย
เฮ้หาเดี๋ยวกูหาตัวมึงก่อน
มึงมันโง่จริงๆหากูไม่ได้หรอก
เฮ้
กูว่ากูเป็นหุ่นที่แนบเนียนที่สุดโอ้ยกูหนีละไอ้เหี้ยขออนุญาตไปสู้โอ้ยมึงยังยิงโดนอีกเหรอ
<laughs>
แอบวะนะ
เอ้ยกูหนีไปกินข้าวด้วย